ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เชื่อมโยงไปถึงหรือเปล่านะครับเพราะว่ากิจอนงเนี่ยมีการเชื่อมโยงไปถึงรัฐมนตรีน้ำดราม่าสามีใต้ <laughs> ดราม่าสามีใต้ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับการเมืองก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ <coughs> การเมืองก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ถามว่าจริงๆแล้วถามว่าวันนี้ สถานการณ์อุทกภัยภาคใต้เนี่ยตอนนี้กำลังร้อนแรงกำลังไอ้เนี่ยนะครับแต่นายกรัฐมนตรีกลับขึ้นมาที่เหนือมาลันลาอยู่ที่เหนือสบายใจแล้วก็บอกว่า มีโปรแกรมที่จะไปภายในอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับผมคิดว่าสำหรับพอถึงอาทิตย์หน้าเนี่ย สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันก็น่าจะเบาบางลงแล้วนะครับ อ่อนว่าปะพี่นายกอ่อนว่าปะพี่ <laughs> ไม่ได้อ่อนหรอกครับไร้เดียงสาเลยครับสำหรับผมนะผมบอกไม่ได้อ่อนเลยไร้เดียงสาและผมคิดว่านายกเนี่ยนะครับรัฐมนตรีไม่กล้าไปหรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะครับคดีตากใบเกิดจากพ่อนะครับ เกิดจากพ่อนะครับแล้วถ้านายกไปเนี่ยนะครับสถานการณ์เนี่ยจะคุมอยู่หรือเปล่าจะไอ้นี่อยู่หรือเปล่าถูกต้องไหมฮะอย่าลืมนะครับคดีตากใบน่ะปล่อยให้คดีหมดอายุความนะครับพ่อทำลูกปล่อยให้คดีหมดอายุความถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้น คนที่อยู่3จังหวัดชายแดนใต้นะครับ เขาจะเดือดจะแค้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจ้าหน้าที่จะควบคุมอยู่หรือเปล่าจะเกิดสถานการณ์หนักมากฝ่าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะครับเขาบอกได้เลยครับว่าก็อย่างที่เราทราบคดีตากใบเนี่ยมันหมดอายุความไปแล้วคนที่ตากใบนะครับที่เขาเสียชีวิตเนี่ยแน่นอนครับไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรเลยนะครับแล้วทั้งที่เป็นคิดดูว่าคนของคดีตากใบตอนนี้ยังรับราชการอยู่ก็มีถูกป่ะในคดีตากใบบางคนก็เป็น คนของพรรคเพื่อไทยอีกพ่อคง ไม่ให้น้องไป พ่อคงไม่ให้น้องไปไม่แน่ใจครับนะครับแต่ถามว่าวันนี้3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้สถานการณ์มันก็อย่างที่บอกนะครับว่า สถานการณ์น้ำท่วมอุทกภัยถ้าจะไปอาทิตย์หน้านะครับไปอาทิตย์หน้าสถานการณ์ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นแล้วอะไรดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปหรอกครับนะครับถ้ากลัวก็ไม่ต้องไปขี้ขลาดก็ไม่ต้องไปก็แค่นั้นเองครับก็ไปลันลาไป ชมดอกไม้ชมเสือนะพาลูกไปเที่ยวเที่ยวเตะๆก็นะครับถึงเวลาก็นะครับ ออกกฎหมายไปนะครับเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองนะครับก็หาช่องทางในการทุจริตในการคอร์รัปชันก็ทำไปนะครับแค่นั้นเอง นะครับอะไรมากมาย นะเพราะว่าไม่ได้สนใจอยู่แล้วเนี่ยความเดือดร้อนของประชาชน นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูครับแต่ถามว่าถ้าไปนะรับประกันได้นะครับเจ้าหน้าที่ไปนะครับ มีปัญหาแน่นะครับมีปัญหาแน่เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องเรียกว่าเข้มข้นเข้มงวดนะครับอย่างที่บอก3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยปัญหาเรื่องของตากใบมันเพิ่งจะ ความรู้สึกนะครับของคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับไม่ไปก็ดีเพราะเป็นภาระของคนอื่นไม่ไปก็ดีเป็นภาระของคนอื่นผมก็ว่างั้นแหละครับนะครับอย่าไปเลยไปเป็นภาระเขาวันนี้นะครับก็อย่างกับที่ขนาดว่าที่มาที่ภาคเหนือนะครับตอนที่น้ำท่วมภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่อะนะครับก็ไม่ได้มาไอ้นี่อะไรมาก็เป็นภาระเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเอาว่าเป็นนายกเอาไว้ประดับบารมีนะครับเอาไว้ประดับบารมีเอาไว้ แถไปวันๆหนึ่งนะครับเอาไว้อ่าน iPad นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นตามรัฐธรรมนูญนะครับก็เป็นนายกก็เป็นไปนะครับเป็นไปนะครับก็รออย่างเดียวนะครับว่าถึงเวลาก็เลือกตั้งใหม่แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ กี่ปีแล้วล่ะ ตั้งแต่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยมาก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าอะไรมาไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยนายกแบบนี้นะครับผมก็เป็นได้ นายกแบบนี้ผมก็เป็นได้นะครับ อย่าว่าแต่คุณก็เป็นได้เลยครับนะครับเอาหมาขี้เลื้อนไปเป็นอย่างดีสฝ่าเลยครับ นะครับ เพราะอย่างน้อยเวลาหมาขี้เรื้อนมันเกาอ่ะมันยังได้ยินเสียงแกะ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 บ้างไง <laughs> ถูกต้องไหม นะเอาหมาขี้เรื้อนอ่ะไปนั่งเป็นนายกอ่ะยังดีสฝ่าเลยอย่างน้อยมันก็ยังเห่านะครับอย่างน้อยมันก็ได้ยินเสียงเวลามันเกาขี้กากมันเกาขี้เรื้อนอ่ะนะครับมันยังได้ยินเสียงบ้างนะครับ คนที่ไม่รักษาคำพูดของคนที่ไม่ได้ทำตามคำพูดของตัวเองไม่ได้รักษาคำพูดของตัวเองแต่มาโกหกหลอกลวง <laughs> จะเอาอะไรได้ ได้ใจเลยนะครับสุดยอดค่ะแต่ว่า นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ได้ทำตามคำพูดเอาง่ายๆถ้าจะพูดแบบหยาบๆก็คือสตอ นะครับ ตอนหาเสียงนะพูดจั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 ดพอถึงเวลาจริงๆนี่ทำไม่ได้สักอย่างเลย นะครับโกหกหลอกลวงประชาชนไปวันๆให้นางกลับไปเลี้ยงลูก ใครเป็นก็ได้แต่โดนด่าเหมือนเดิมใครเป็นก็ได้แต่โดนด่าเหมือนเดิม ฮ่าฮ่าหมาขี้เรื้อน แหร ถูกต้องไหม ออร่าไปวันๆนะ เขาเรียกอุ้งอิงไปวันๆหนึ่งสตอไปวันๆหนึ่ง นะ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร นายกที่บอกได้เลยครับว่า อย่าเรียกว่าเป็นนายกเลย ไม่ได้มีประโยชน์อะไรไม่เคยให้ค่า ไม่เคยใส่ใจ นะครับ มีอะไรที่แก้ปัญหาได้บ้าง มีอะไรแล้ว ที่มันทำให้มันเกิดประโยชน์บ้าง คำถามคือวันนี้นะครับอุทกภัยเกิดเนี่ยนะครับถ้านายกจะไปจริงๆอ่ะ นะครับมันต้องรีบไปเลย นะครับไม่ใช่วันนี้เฮ้ยนะภาคใต้เกิดอุทกภัยกูมาภาคเหนือ มาทำไมที่ภาคเหนือตอนนี้มีอะไร มีนายกแบบนี้ไม่มีดีกว่าก็ผมถึงได้บอกไงมีนายกแบบนี้เอาหมาขี้เรื้อนไปเป็นนายกดีกว่านะครับ มีนายกแบบนี้เอาหมาขี้เรื้อนไปเป็นนายกดีกว่า อย่างน้อยก็ยังได้ยินเสียงเกาขี้เรื้อนมั่ง นะครับไม่ได้มีประโยชน์ครับ ไม่ได้มีประโยชน์ นะเป็นนายกที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์ จริงค่ะเบื่อมาก นะครับแล้วตอนนี้คิดอย่างเดียวเฮ้ยกูจะทุจริตยังไงดีวะกูจะออกนโยบายทุจริตยังไงวะกูจะไอ้นี่ยังไงวะนะครับสนามกอล์ฟเอาพายกูจะต่อรองกับเขากระโดงได้ยังไงวะ <laughs> ถูกต้องไหม นายกนั่งฟังอะฮะ โชว์รวยโชว์สวยจากศัลยกรรม คำถามคือภาคใต้นะครับ ทุกครั้งที่เกิดอุทกภัยผมบอกเลยครับว่าไอ้พวกที่เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้รัฐบาลไอ้รัฐมนตรีไอ้ นายกเนี่ยมึงไม่ต้องลงไปนะครับมึงไม่ต้องลงไป มึงส่งงบลงไปอย่างเดียวพอนะครับอัดงบลงไปอย่างเดียวให้อะไรครับให้ภาคเอกชนเขาช่วยนะครับเพราะเอกชนที่เขาช่วยเนี่ยเขามีความรู้ความสามารถอยู่แล้วเพราะเขาไปกับทุกที่ถูกต้องไหม เขาเรียกอะไรท้องถิ่นดำเนินการ นะครับอัดงบลงไป ให้กับท้องถิ่นเพื่อให้ท้องถิ่นไปดำเนินการจัดการแก้ไขปัญหา นะครับ ถามมึงลงไปเพื่ออะไร ลงไปเพื่อเป็นภาระเหรอ นะครับ ลงไปเพื่อจะเป็นภาระลงไปเพื่อจะบอกว่าเอ้ยนี่มาแล้วเหรอไม่ต้องมานะครับนายกอย่างมึงไม่ต้องมานะครับ ไม่ต้องมาแหลนะครับนู่น ไปพาลูกมึงไปเที่ยวนู่นไป นะพาลูกไปเที่ยวสวนสัตว์นู่นไปดูเสือเอวานู่นไป ถ้าไม่มีคุณวินกับคุณกัน จอมพลังลำบาก ก็นั่นแหละครับ ถึงได้บอกไง ไม่หรอกครับ คือหน่วยงานของรัฐเองเนี่ยนะครับ มันจะทำอะไรก็ยาก ว่าใครคะ นะครับ ว่าอีอิง นายกขุนเชิดหน้าเหลี่ยม ว่าใครคะ ว่าอีอิง